โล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 คุณมีอะไรค้างคาใจบ้างอยากจะระบายไหมครับ
ไม่มี
หมอลงหมอดูเป็นหมอเยี่ยๆพระอะไรเยอะ พระเด็ก สตรีโอ้พี่ตูมเราต้องชอบอยู่แล้วผมมีมันนั้นเล่าเรื่องโรงพยาบาลกับพระหน่อยเลยกรณีโรงพยาบาลกับพระอะ
เวรนี่พาหัว
เอ๊ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรแล้ว
เออมันทำไมนะ
ก็แยกกันไม่ได้อะไร
เออทำไมนะ ทำไมนะพระมันทำอะไรนะ
พระเสือพิสิทธิ์
เออเหรอบอกว่าไง
องค์พระมึงป่วยมึงไม่ไปโรงพยาบาลสงฆ์วะไอ้
อ่ะแล้วทำไม
เออถูกถูกจับมือ
ถูกป่ะ เออ
เออแล้วทำไมมันต้องมาแล้วทำไมมันมันเกิด
โรงพยาบาลสงฆ์ก็มี ไม่มารัดคิวกูไอ้ชิบหาย
เออมันรัดคิวมึงเหรอ
เออแล้วบ่นกูด้วย
บ่นว่า
บ่นไงทำไมไม่ได้ที
เออ
นี่มึง วี ไอ พี พ่องเป็นเจ้าของโรงพยาบาลได้ยังไง
เออจริงป่ะพูดอย่างนี้จริงป่ะ
เออ
เออจริงป่ะ
เออพยาบาลเงียบ แต่ก่อนพยาบาลบ่นกับกูจักเลย วันนั้นวันนั้นพูดตั้งแต่วันนั้นมาพูดดีดีนะ
เออ
เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนวันไหนพี่พี่นัดมาก็รีบมานะคะ
เนี่ยรถตู้มารับกูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
กลัวโดนกูด่า
อ่ะแล้วแล้วพระนั่นทำหน้าไง
ทำอะไรไม่ได้แก่แล้ว
เออเหรอ
เออ
พระแก่มึงก็ไม่เว้น
พระกูพระไงก็แล้วแต่จะหนุ่มหรือแก่กูด่าหมดทำไม่ถูกอ่ะ
จริงป่ะ โอ้โหดแล้วเราอ่ะ
ไม่ได้โหดแต่บางครั้งมันก็ต้องดูด้วยเป็นพระมันก็ต้องถือศีลมันต้องยึดที่มันก็ต้องเป็นแบบอย่างคนอื่นไม่ใช่มาทำอย่างนี้
เออจริงป่ะ รักคิวใช่ไหม
เป็นพระมันต้องเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับเว้ย
เออ
เออถ้าพระมันอยู่ถ้าถ้าไม่ไหวเออจะอดแล้วโอยเขาก็มีมันต้องไปดูไม่ใช่ว่าเขาเรียงตามคิวก็ไม่ใช่คนแก่
เขารีบเขารีบไปสวดมนต์หรือเปล่า
เขาทำวัดเย็น
เออจริงป่ะเออเขารีบไปทำวัดเย็นหรือเปล่า
ตอนเที่ยงมีสวดที่ไหนอะไรบ้าง
รีบไปกินข้าวไง
ฉันไม่ได้หลังเพล
เอารู้หมดอีก
กูบวชมาแล้ว
สุดท้ายได้ต่อยพระไหม
ไม่ต่อย ต่อยไงอะ ต่อยไม่ได้ตรวจดีสัตว์
แล้วสรุปพระแล้วได้ตรวจไหม
ตรวจ
เออแซงคิวมึงไหมไม่แซง
ตรวจสุดท้ายเลย ไม่ไม่แซง
โอ้โหตอน
แซงกูกูแซงกูโดนทีไปเหี้ย สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ถ่ายคลิปประจาน
first first aid first aid ไม่กล้าคุยกับกูเลย
เออ มึงมึงบอกหมอไม่คุยกับมึงเลย
หมอหมอก็หมอก็เขาก็วางตัวดีอะเขาก็ไม่อะไร
เงียบเลย พอพอพอ